เอากระเป๋าขึ้นรถค่ะ วันนี้ไปส่งบินนะคะ วันที่สามพฤศจิกายน ดีใจบ่สิได้บินแล้ว ดีใจอยู่ เปลี่ยนใจบ่เปลี่ยนใจบ่บินบ่ <laughs> เปลี่ยนใจบ่บินบ่
คันว่าถูกหวยเมื่อวานนี้ก็
ฮะ
ได้กินแล้วผมถูกหวย
พูดพูดแล้ว
เออคือรัฐบาลบ่ถูกเดี๋ยวละเนาะ
เหรอ เลขออกตัวเก้าเนาะมันสิถือจังไหน เอาเทิร์นกันเด้อมันสิบ่พอนางเด้ เอาไปใส่รถคันนั้นกระเป๋านะ
ใช่แล้ว
เอาคนขึ้นไปบัดนี้
เบิดแล้ว
ไปนั่งนาไปนั่งนาแล้วก็นั่งหลังให้มันครบสิบสองคน
ขนาดสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจไหมคะ จะได้บินแล้ว
ดีใจดีใจมากเลยครับ ที่ว่าได้ไปรอมานานเลย
เหรอ
อ่า
เออพร้อม
รอมาประมาณสองเดือนนะไม่ได้นานมากแต่รอ
ไม่ได้นานมาก เออเนาะนอนหลับดีไหม
ดี นอนไม่หลับสามคืนครับ จะได้บิน
<laughs> โอ้เอาขึ้นเลย
ครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะฝากอันนี้ไปส่งให้ อ่า
ซิมใช่ไหม
อ่า
อ่าโอเค
โทรศัพท์ที่ว่ามันใช้ไม่ได้โทรศัพท์ที่ว่าใช้ไม่ได้เลย
อ่า
เพราะว่าต้องไปซื้อใหม่ห้าพันกว่าบาทไง
อ๋อโอเค
ดีว่ามีเงินยืมเข้ามา
เออเออ
ตาตาเลย
ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลย
สำคัญมากเลย ถ้างั้นคงไม่ได้บินพร้อมเพื่อนนะเมื่อคืน
แมนบอ
นั่นแหละประมาณอ่า
ขึ้นรถค่ะ โอ้คือผู้ขับพาเขามาคือแท้
คนอีสานแท้ๆอ่า
อ๋อ คนอีสานแมนบอ จังหวัดใดนี่เจ้า
บ่บ่เรื่องถิ่นเหมือนแต่คนนี่
กระเป๋าหมดหรือยังกระเป๋าเอามาหมดหรือยังขอขอผมขอดูสภาพกระเป๋าก่อนนะ
<laughs> สภาพกระเป๋า เอาอันที่ว่ามันหนักเอาเทินไว้
ไม่ผมจะได้วางตำแหน่งให้ถูกผมอยากเห็นกระเป๋าว่ามีทั้งหมดกี่ใบ
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมครับ
เออ หมดแล้ว เอาคนขึ้นไป ไป
มา มา มาจากน่านครับ
จากน่านบ่ชื่ออะไร
จิตรกรสอนพุทธครับ
จิตรกรสอนพูนเอาคือบอกอีสานได้
มา มาอยู่ มาได้แฟนอยู่พี่ครับ
เด็กอยู่ไสอยู่พี่
อยู่หนองบัวลำพูเด้ครับ
โอ้โหแม่นบ่ดีใจบ่ได้บินแล้ว
ดีใจครับ
ดีใจเนาะเออ มามา
เออ
เอานี้มาส่งอิ๋ว
อ่าตรงนี้
อ้าวชื่ออะไรคะ
ชื่อชนะเทพทองทองหลางครับอยู่โคราช
อ๋อ อยู่โคราชเนาะดีใจไหมคะ
ใช่ครับ ดีใจมากเลยครับได้บิน
อ๋อดีใจมากเลยเนาะโอเคยืนรอตรงนี้นะเดี๋ยวอิ๋วจะถ่ายรูปยืนรอ
อ่า ครับ
มาถามหน่อยพี่มาแต่จังหวัดใด
ผมครับ
เออ
โคราชครับผม
โคราชอยู่อยู่อยู่อำเภออะไร
อำเภอปักธงชัย
ปักธงชัยบอกอันนี้เนี่ยชื่ออะไร
อำพลครับ
อำพลบอกดีใจบ่
มาจากชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ โอ้สิเฮ็ดได้บ่ล่ะ
ได้ครับสบายครับ
โอ้ยแมนบ่ โอเคเดี๋ยวยืนหันหน้ามาแบบนี้เด้อเดี๋ยวอยู่สิสัมภาษณ์มาแต่จังหวัดอะไร
สุโขทัยครับ
สุโขทัย ฟังอีสานออกไหม
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องอันนี้เดี๋ยวมาจากจังหวัดอะไร
นครพนมครับผม
นครพนมไปงานอะไร
ไปงานโรงงานแยกชิ้นส่วนไก่ครับ
อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย โอเคมา พี่มาจากจังหวัดอะไร
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์นะถ่ายรูปหน่อย ดีใจไหมจะได้พี่มาแต่จังหวัดใด
สกลนครจ้ะ
อ๋อขอถ่ายรูปหน่อยเด้อคือเท่แถว่า อ้าวเสร็จหรือยังคะหน้ามายืนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
เอาเหรอข้างหน้านั่ง
ใช่ยืนหกนั่งหก
ข้างหน้านั่งข้างหลังยืน
ข้างหน้านั่งค่ะข้างหลังยืน โอเคอันนี้พี่มาแต่จังหวัดใด
จังหวัดหนองคายครับ
จังหวัดหนองคายอำเภอหยัง
อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ
ศรีเชียงใหม่เนาะโอเค อ้าวนั่งนั่งพี่เออโอเค เอาอยู่ร่วมถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปเด้ ดูแป๊บหนึ่งเด้อ ผู้ใดยอนรออยู่ข้างหน้า อ้าวทุกคนหนึ่ง สองสาม โอเคอย่าพึ่งเด้อ เออ บัตรหาร เอาเก็บเลยค่ะ นักจ้า เอาเก็บใส่กระเป๋าโหลดนะคะแล้วเอาให้นายจ้างตอนที่นายจ้างมารับนะคะ แล้วก็ทวีศักดิ์อ่าเก็บเลยค่ะ แล้วก็ อัมพูนเอาไปเก็บเลยค่ะโอเค งานอีหยังอันนี้
ก่อสร้างครับ
ไปก่อสร้างบ่ก่อสร้างอีหยัง
สร้างเมืองใหม่ครับ
ก่อสร้างเมืองใหม่เคยเฮ็ดเคยไปไต้หวันบ่ เคยไปบ่เคยไปอยู่อ๋อไปจักปี
ไปหกปีครับ
หกปีอ๋อเคยไปหกปีอ๋ออันนี้พี่เด้เคยไปจักปี
โอ้ไปสามปีแต่โดนแล้วสิบตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีแล้ว
โอ้บ่ ไปก่อสร้างเนาะภาค
ตอนนั้นไปโรงงาน
อันนี้ที่นั่งเด้อหกสิบเก้า อี
อ่า
นี่แล้วก็บินอันนี้ให้เขาไปในเครื่องเนี่ยอันนี้ gate เขาเอิ้น gate ตัว E มันสิมี A B C D E F G กับตัว E เจ็ด
เป็นเป็นช่องช่องทางเขา
เออช่องทางเขาแล้วก็อันเวลานี่ก็เขาไปนั่งรอเดี๋ยวเขาสิเอิ้น
บ่งงหยังครับ
บ่งงหยังอันนี้เก็บไว้บ่ได้ใส่แล้วเออใส่ซ้ำนี่ละ อันนี้นั่งหกสิบแปด K อันอันหกสิบแปดยังก็ J นั่งติดกันเด้อนี่ J กับ K นั่งติดกันเออแมนย่างไปน้ำกันเอาโอเคดีใจบ่
ครับดีใจอยู่ครับ
ถามกันอยู่นี่ล่ะดีใจอยู่แม่นว่าไปเฮ็ดอีหยังนี่ก่อสร้าง
ไปเฮ็ดงานครับ
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะไต้หวันเอออันนี้ซื้อไว้หยังเกาะ
สาธิตวันดีครับ
โอ้โอเคดีใจเนาะ
ครับ
ฝันดีบ่ฝันดีบ่
วันดีอยู่ครับ
ฝันดีอยู่ได้เลขตัวใด มาแอบเนี่ยผมมามันเป็นทางเดินเพิ่นยับมามาพี่มาพี่ ต้องเลี้ยวก่อน มามามาสัมผัสดูเป็นไงดีใจบ่ มาพี่มาพี่ นี่เดี๋ยวพี่สิบอกอันนี้ อี เจ็ด มาพี่มาพี่พี่สิบอก
ครับผม
อันนี้ที่นั่งเด้อเจ็ดสิบสี่
ครับผม อันนี้เวลาไปอันนี้
เจ็ดสิบสี่ H อันนี้เวลาอันนี้อันนี้คืออันนี้เกต
ขึ้นเครื่อง ครับผม
เออโอเคดีใจบ่
เวลาขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ
แมนแต่ว่าเครื่องออกสิบเอ็ดโมง
ครับผม
เออ
แล้ว
เดี๋ยวพี่สิไปส่ง
ทางห้องลงห้องน้ำเลยครับ
อ๋อสิไปห้องน้ำแล้วฝ้าวขึ้นมามานี่นี่นี่
แล้วที่ไผปวดนี่
อ่ะดูพี่อยู่จังหวัดหยังเกาะ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เหรอพี่ฟังภาษาอีสานออกไหม ออกอยู่เนาะ
อยู่
แล้วพี่พี่ทำงานก่อสร้างมานานหรือยัง
ก็อยู่บ้านเราก็ทำอยู่
อ๋ออยู่บ้านเราก็ทำอยู่ทำไหวไหมนี่
ก็น่าว่า
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ห้าสิบสามละ
ห้าสิบสามแล้วอ๋อโอเคยืนรอตรงนี้แหละเดี๋ยวเพื่อนมาไปเข้าห้องน้ำไหม ไม่เข้านะยืนรอตรงนี้นะ ว่าอย่างเกาะ
อยู่น่าน
นี่ยังเกาะอยู่น่านโอ้ชื่อชื่ออะไรนะ
จิตรกร
จิตรกรบอกเออโอเค เอายืนยืนรออันนี้เด้
วันชัย
วันชัยโอ้เสียงรูปรอใช่ไหมเจ้าใช่ป่ะมาอันนี้นะเลขที่นั่งเด้อ เลขที่นั่งเนี่ยเลขเลขที่นั่ง
มา แล้วหกแปด
เอออันนี้เวลาที่จะต้องเข้าไป แล้วก็ อี เจ็ด ก็คือ gate gate หมายถึงว่ามันสิมี A B C
เอาไปได้คุยกัน
อ๋ออันนี้นั่งกับมู A อัน J K นี่นี่นี่กับผู้นี่บอกหกสิบแปดอะไรนะ J บอกเออนั่งใกล้ๆกัน อันมันสิมี J K G มาพี่พี่
จริงนั่นนี่มันบอก
อันนี้เลขที่นั่งเด้อเคยขึ้นเครื่องบินบ่
บ่
มันสิเป็นคือจังรถทัวร์มันสิมีหมายเลขอยู่ข้างบนเลี้ยวเบิ้งซ้ายขวาเด้อพี่มาพี่เมียพี่เบิ้งอยู่หน้าจอกล้องอยู่
จ้า จ้า
เออเนี่ยเบิ้งหน้าจอกล้องไว้ เอออ๋อผู้ใดผู้ใดไทยสีเชียงใหม่เด้ไทยสีเชียงใหม่
ยังไงมาดูกับประกวด
เออเอาจับไว้อันนี้ก็คือเลขที่นั่งเลขที่นั่งเด้อพี่เด้อเลขที่นั่งแล้วก็เกตเกตก็คือว่าหมายเลขหยังพี่เคยไปนอกอยู่แล้วก็เออให้เขาไปสิบโมงครึ่งเดี๋ยวอยู่สิไปส่งฮอดบันไดเลื่อน เอามีหยังบอกเมียว่าเมียมาเบิ่ง
บอกบอกบอกว่าจะไหน
เสียเอาเงินมาให้หลายๆก็ว่าไปตัว
เงินไม่หลายอยู่บ้านเด้อ
เออ
หลายอยู่บ้านเด้อ
<laughs> มีหยังบอกยายแจ๋วเอาบอกยายแจ๋วเด้ ฮะบอกว่าเป็นเอาก็บอกว่าคิดฮอดยายแจ๋วคิดฮอดเมียตัวสิหาเงินมาให้หลายๆก็ว่าไปตัว
โยหาเงินไม่หลาย
อยู่อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านดอนบ่อยู่บ้านดอนบ่
สง่าครับ
บ้านโนนสง่าโอ้อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายได้นี่ป้ารูปรอขนาดเลยไปเฮ็ดงานหยังเกาะ
ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะมาสมัครงานกับอีโอคนศรีเชียงใหม่น้ำกันเนาะ โศกโศกมันมาเรื่อยๆเด้อพี่เด้อบ่มีหยังบอกเมียบ่
บอกแล้วครับ
โอ้ยหยังว่าอายอายอันนี้เด้มีหยังบอกเมียบ่นี่ บ่มี ก็บอกคิดฮอดเมียตัวเมียมาเบิ่ง
กินหอดคือเก่าเหรอ
คิดฮอดคือเก่า
ไปได้
ไปนะครับเด้อบินแล้ววันนี้
โชคดีเด้อ จ้าจ้าเดินทางปลอดภัย จ้า เอาเดินทางปลอดภัย โชคดีเด้อ เดินทางปลอดภัยจ้า เอาโชคดีเด้อมันมันรวยๆส่งข่าวในเด้อ เอาโชคดีเด้อ รวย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 
ครับผม ครับ
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อฟังนั่นนะไปย่างฟังนะโอเค เอาโชคดีโชคดี โอเคโอเค